สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน มาพบครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้มากินข้าวเช้าด้วยกันค่ะ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกัน แกงหน่อไม้จ้ะ แกงหน่อไม้ถาดใหญ่ๆเด้ ปาดกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกัน อยากให้พี่น้องได้ยินภาษาลาวลุ่มบ่อยๆเนาะ สิได้ฟังรู้เรื่อง แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ กินกับอันเนี้ย ผักอีเลิศเนาะ หรือว่าใบชะพลู แล้วก็ผักกะแยง ผักกะแยงก็ใส่หลายแล้ว แต่ก็เอามากินกับอีก แล้วก็ผักอันนี้ค่ะ ผักเป็ดหรือว่าวอเตอร์เกรสเนาะ มาเด้อพี่น้อง <coughs> กินกันแซ่บๆ แกงหน่อไม้ แล้วก็ที่ขอแนะนำอันนี้เนาะ อันนี้เป็นแจ่วน้ำผักกระทอนนะคะ เคยกินบ่เนาะพี่น้อง นี่น้ำผักกระทอน เฮ็ดมาจากใบผักกระทอนนะคะ ใบผักกระทอนไปแช่ ตากแห้งแล้วก็แช่น้ำไว้ แช่น้ำให้มันกลิ่นเหม็นๆมันออกมาก่อนค่ะ ใบอันนี้มันจะมีกลิ่นเฉพาะตัวของมัน แช่ไว้คืนนึง แล้วบัดนี้เราก็เอามาต้ม ต้มแล้วก็เอามาตำเป็นแจ่ว หรือว่าคนทางนี้เขาเอิ้นว่าแจ่วน้ำผักนะคะ แจ่วน้ำผักแม่ตำให้ ມາເດີພີ່ນ້ອງ ມາກິນເຂົ້ານຳກັນ. ເພິ່ນວ່າແກງໜໍ່ໄມ້ກິນກັບໃບຊະພູ ເພິ່ນວ່າມັນເຂົ້າກັນ ຊິລອງເບິ່ງ. ໄຂ່ດາວກໍທອດມາແລ້ວຄ່ະ. ແມງວັນກໍມາຫຼາຍໆ. ປາ ດີດປາກຢ່າງເປຍະຢູ່. ໜຽວບໍ່ໜຽວກໍດູເຖາະ. ທີມງານມາກິນນຳລະ. ແຈ່ວນ້ຳຜັກ ແຊບອີ່ຫຼີ. ແຕ່ວ່າພີ່ໃສ່ນ້ຳປາຫຼາຍໄປໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ເຄັມເນາະ ໂລຕັ້ງຫຼາຍ.
ເຄັມ ບີບຫຼາຍເກີນ.
ເບິ່ງເດີ
ປົກກະຕິໃສ່ໜ້ອຍດຽວ.
ຄຳເຜົາ ຈາກຄຳໃຫຍ່ໆ.
ດອກໝາກອຶ ໃສ່ກັບແກງໜໍ່ໄມ້.
ຫອມຜັກກະແຍງ ແຊບ. ຜັກຄຸນເລີດ. ເຂົ້າກັນເນາະ. ແຊບ. ເບິ່ງໝາກພິກຈັກໜ່ວຍໜຶ່ງ.
เข้ากันบ่กับผักอันนี้ ลองมึง เก็บละเตอะ
แมงวันมันมากินหยัง
มันได้กินปลาร้า
เหรอ
เกิบก็บ่ใส่ <laughs> มันเกิบบ่ใส่น่ะ ไล่มันได้เลย
ฟังว่าแหละ มา
นอน
แกงเสร็จเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แกงแล้วก็กินกันเลย ใส่ลูกโดดไปนำ อู้ หลายหน่วยล่ะ ยานให้ เอาหน่วยเดียวพอ
ตอนเป็นเด็กน้อย <coughs> พ่อตั๋ว พ่อบอกว่า หวาน อันกินเข้าไป แล้วมันสิได้แล่นหันๆ ว่าซั่น แล่นเก่งๆ โอ้
แจ่วผักกระท้อน
ซดคำใหญ่ๆ แม่นน้ำมันแซ่บ
โอ้ย กำลังแซ่บ
หืม มันนี่ กินยัง บ่ฮู้ เอาไปก่อน <coughs> บรรยากาศมันเนี่ย สุดยอดเลย น่าจะร้อนนะ <laughs> เตรียมตัวเลย ครัวเตาฟืนต้องเตรียมน้ำแข็งแล้ว
เตรียมน้ำแข็งไปเฮ็ดหยัง
อากาศร้อนเนาะ กินกับน้ำโค้กก็ไป
กินข้าวน้อยๆ พี่น้อง ทีมงานครัวเตาฟืนเนาะ มีแต่ข้อยน่ากินหลายกว่าหมู่ กินก่อน อิ่มทีหลัง
ถ้าเปิดพุงให้เบิ่งได้นี่ อยากให้เบิ่ง <laughs> จะกินหลายแล้วเนาะ เบิ่งบักพริกจากอันนี้อีกนะ
ไข่ดาว ไข่ดาวกับแจ่ว เบิ่งกล้องดุๆ นี่บ่แม่นหยังเด้อค่ะ เบิ่งเวลา ย้านคลิปมันโดนโพด ย้านคนเบิ่งรำคาญ อย่าฟ้าวรำคาญกันเด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งซอย ให้กำลังใจทีมงานครัวเตาฟืนได้ค่ะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่ง อันสวนผักอันนี้เด้อ สวนใบชะพลู ผักอีเลิศ งามงามพี่น้องมาเก็บไปกินเด้อ อยู่ไกลๆนี่แหละค่ะ ข้างบ้านนี่นะ มันขึ้นเองเต็มเลย อยู่ตรงป่ากล้วย คลิปนี้ก็ สิลาเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนไปกับเมนู แกงหน่อไม้เด้อค่ะ แกงหน่อไม้ใส่ผักกะแยงแซ่บๆหอมๆ ได้เวลาทำงานแล้ว ทีมงานครัวเตาฟืนก็สิขอตัวไปทำงานก่อนเด้อค่ะ เราพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อ กดไลค์ให้นำ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย